เอา สวัสดีครับ
ครับ
พี่
ผมริวเอเลอร์ฮะ
เอามาทำอะไรครับ วันนี้
ผมไม่ได้เอามาทำรถครับ
ผมไม่ได้ตีวงนะครับไม่ตีวงเล่นนะครับ
ไม่ได้มาทำรถครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำ
ทำปืนจากวงล้อ
ธ
ธนู
นูวงล้อครับ
โอ้ โห ต่อไปจะยิงระยะไกลนะครับแล้วเป้าอยู่นู่น
ประมาณ 10 เมตรครับ
เป้าอยู่นู่นนะครับเอาครับ
เอาละครับ
ครับผม
พี่มาดูเดี๋ยวพี่ซุน
ครับ
นี่ฮะ
โอ้จากระยะ10 เมตรเข้าตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับนี่
ครับ
เอา สวัสดีครับ
ครับ
พี่
ผมริวเอเลอร์ฮะล้อจักรยานเก่าครับพี่ซุนครับ
อ๋อเอามาทำอะไรครับวันนี้
ผมไม่ได้เอามาทำรถครับ
ผมไม่ได้ตีวงนะครับไม่ตีวงเล่นนะครับ
ไม่ได้มาทำรถครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำ ปืน
ทำปืนจากวงล้อ
ธ
ธนู
นูวงล้อครับ
โอ้
คุณงงไหมเนี่ย
งงครับ
เป็นไปได้ไหมเนี่ย
ก็งงอยู่ครับว่าจะทำยังไงครับ
เดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณ แล้วคุณไปทำนะ
ได้
เพราะว่าผมเจ็บแขน
แตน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 อันนี้นะครับ
เต้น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 เป็นล้อรถจักรยานเก่าครับ
ครับเป็น ใช่ครับ
ที่ไปใช้แล้วนะพี่
เราจะมาทำเป็นเครื่องยิงนะครับเครื่องยิงกงล้อครับปลิดวิญญาณครับนี่
มันจะมี ลูกดอกด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้มาดูเลยที่ทำยังไงเอา บอกเพื่อนๆสิ
ครับวิธีทำครับไม่ยากเราหาที่จับดีๆครับแบบนี้ครับจับตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหนังสติ๊กนะครับมัด3อันครับมัดตรงนี้1ที่นะครับนี่
ครับ ตรงนี้
อีกที่หนึ่งและนี่อีกที่หนึ่งครับ
มันก็จะมาหยุดร่วงมันอยู่ตรงนี้โอเคไหนลองดู
ใช่ครับ ครับลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับ
ไปชมกันครับ
เริ่มแรกนะครับเราก็มัดหนังสติ๊กของเราครับตรงนี้นะครับ
สิโอ้ มือนะครับพี่ซุน
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะผมช่วยจับกันนะ
ตรงนี้ครับ
ครับ
มัดตรงนี้นะครับนี่
มัดไปเลยครับมัดไปเลยมัดปกติธรรมดามัดยังไงก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับให้มันแน่นๆนะครับ
โอเคครับ
กันมันหลุด
ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่ซุนยัดหามัดเสร็จฮะ
มัด3จุดครับ
3 จุดนะนาชี้เพื่อนๆดูหน่อยพี่มัดตรงไหน
นี่ครับนี่จุดแรกครับ
จุดแรกโอเคครับ
นี่ครับนี่
โอเคจุดแรกจุดที่2อยู่ตรงไหน
จุดที่2มัดตรงนี้ครับ
อ๋อ mark ไว้แล้วใช่ไหม mark ไว้แล้วใช่ไหม
นี่ครับนี่จุดที่3
โอเค
มัด3จุด
โอเค
นี่ครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มัดเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
ไปมัดกันเลยครับ
ครับ นี่นะครับ
ครับ
มัดเสร็จแล้วครับ3จุด
3 จุด
หนังสติ๊กของเรานี่นะครับ
ครับ
มัดเสร็จแล้วครับ3จุด
3 จุด
หนังสติ๊กของเราเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นตัว
มัด3 จุด เป็นตัวฐานรอง
ครับฐานรองยิงครับ
ครับ
นี่ครับนี่มัดเสร็จแล้ว3จุดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าจะทำยังไงต่อครับ
ไปกันเลยฮะ
ครับผม
ขณะที่เรารอพี่ซุนยัดหากำลังหาอุปกรณ์มาทำฐานรองลูกดอกอยู่นะครับ กำลังขมักเขม้นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันครับ เราจะทำอะไรนะพี่ตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นด้ามจับ
ดามจับเราต้องพันด้วยเชือก
ครับเดี๋ยวมันจะบาดมือครับตรงนี้มันคมนิดหน่อยครับ
มันจะปวดมือหน่อยนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับเชือกมาครับ ตะแนนนี่มาแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับ
จับให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ครับนี่มันจะประมาณนี้ครับจับนี่ตัวนี้เราจับสบายๆครับไม่บาดมือครับนี่
โอ้ แจ่มเลยครับแจ่มเลยแจ่มเลย
ไม่บาดมือแล้วเดี๋ยวเราจะมัดตรงนั้นครับด้วยฐานครับ
กับอีนี่ครับ
นี่ครับนี่ ใช้ตัวนี้เป็นฐาน
ครับ
ต่อไปแล้วก็ทำการมัดนี่ครับ
ครับมัดไงฮะเดี๋ยวขอดูหนะครับ
นี่
อ๋อมัดธรรมดานี่นะครับ
ครับมัดหนังยางกับฐานครับ นี่ครับ
ฐานส่งลูกดอกครับฐาน
หนังสติ๊กครับนี่เราก็จะมัด3จุดนี่อีกจุดหนึ่งครับนี่แล้วก็นี่อีกจุดหนึ่ง
อ๋อ
มัดแบบนี้นะครับ
ให้มันซุ่มกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ให้มันจุ่มกันนะครับ
ให้มันจุ่มกันนะครับโอ
ครับผมให้มัน้จุ่มกัน
คนกรุงเทพ จุ่มกันก็ได้
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวมัดเลยครับมัด
ครับเอายางเลยมัดฮะ
ยางวงครับ
ครับผม <laughs> ยางวง โอเคครับโอ้ดีตาผมครับ
ครับ
เอาครับเดี๋ยวไปมัดกันครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ฮะ ทำอะไรครับคุณทำอะไรครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
ไม่ครับคุณอย่าทำแบบนั้นครับคุณอย่าทำแบบนั้นนะ
อย่าพึ่งครับเดี๋ยวครับอย่าพึ่งครับ
ครับอย่าทำกันนะ
นี่ครับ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 
ครับเล่นกับเขาหน่อยฮะ
ครับ
เด็กๆไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะ อ่ะ
มัดเลยครับมัดแบบนี้นะครับ
ครับ
มัดตรงนี้ก่อนนี่เสร็จแล้ว1อันนะครับ
ครับ
แล้วก็มัดตรงนี้อีก1อัน แล้วเราก็จะมัดให้ครบ3อันแล้วก็จะใช้ยิงได้แล้วครับผม เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ
ไปเลยฮะไปเลยครับ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> หน้าตาครับ ธนูกงล้อปิดวิญญาณครับนี่
สุดยอดครับนี่ผมขออนุญาตใช้ ลูกดอกอันเก่าครับ
ลูกดอกนี้ทำมาจาก ไม้ไผ่ ครับผม
ครับไม้ไผ่อะไรก็ได้ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็น
ก็ซี่นี่ไงนี่ไง
เนี่ยครับซี่ที่เอาออกไปนะครับที่หายไปนะครับก็คือมาจากตัวนี้นะครับเนี่ยครับ <laughs> ครับ
<laughs> ไม่ได้เสียตังค์อีกแล้ว
ไม่เสียตังค์ครับแล้วก็พันด้วยเทปกาว
สุดยอดฮะ ทันไปก่อนครับ
ครับผม
อ่ะ
นี่ครับลักษณะการยิงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับนี่
ครับ
ยิงครับ จับตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงเลยครับยิงประมาณนี้ครับ
เฮ้ย
นี่ครับประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยว
ภารกิจเสี่ยงตายมากเลยฮะ
เห็นไหมครับมันเป็นสนิมนะครับ นี่สนิม เดี๋ยวเราจะทำสีครับให้เป็นสีเงินครับ สวยๆครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับ
ไปครับ
ผลงานของเราครับ
เดี๋ยวเราย้ายที่ครับไปที่โล่งครับ
ไปSunRyu Comedy ครับ ต่อไปก็เป็นการทดสอบการยิงนะครับ
ทดสอบครับ ครับผม
นี่คือคนยิง คนเดิมรูปหล่อเหมือนเดิม
ภารกิจเสี่ยงตายขอให้ไว้ใจผมครับ
ครับและนี่ก็คือเป้าครับนี่ เอาละครับยิงครับ โอ้โหปักกับ เก้าอี้ครับนั่น
เก้าอี้คุณทวดผมครับ
โอ้โหดึงออกไหมครับ
แล้ว โอ้โหไม่ออกครับ โอ้โห แน่นนะ
ครับมันแรงครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ วันนี้ต้องยิงให้โดนนะครับ
นี่ครับ
โอ้โห
เฮ้ย ไงเล่าไงเล่า
เรียบร้อยครับโอ้อันนี้น่าจะได้ประมาณ2ครับ2ตรงนี้น่าจะ2ครับ
คะแนนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้โห
แต่โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ
ครับผม
เอาใหม่ครับ
นี่นะครับเป็นธนู วงล้อปลิดวิญญาณครับที่เราคิดค้นกันครับทำมาจาก เขาเรียกอะไรครับเนี่ย แม็กรถใช่ไหม แม็กรถจักรยาน
ล้อรถครับ
อ๋อล้อรถไม่ใช่แม็กนะครับ
เอาไหมครับไปเราจะ
ต่อไปจะยิงระยะไกลนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือจุดที่ยิง แล้วเป้าอยู่นู่น
ประมาณ 10 เมตรครับ
เป้าอยู่นู่นนะครับ
ครับ
นี่
เอาแล้วครับ
ประมาณ10 เมตรเลยเหรอมันจะโดนเหรอพี่
ไม่รู้ว่าลองดูฮะ
ครับครับเอาครับ
เอาละครับ
ครับผม
พี่มาดูเดี๋ยวพี่ซุน
ครับ
นี่ฮะ
โอ้จากระยะ10 เมตรเข้าตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับนี่
ครับ
ครับ
นี่ครับ
อานุภาพของปืนไอเขาเรียก
ธนูไม่ใช่เหรออะไรของคุณเนี่ยชื่ออะไรกันแน่
อ๋อธ นูกงล้อ
ครับ
ธนูกงล้อปลิดวิญญาณ ครับผม นี่ครับผลงานของเราสองคนครับ
ฮะ ผมเมื่อยครับ
ครับพี่หลิว
วิ่งมาไกลฮะ
มีอะไรจะฝากวันนี้
ก็ ถ้าชอบคลิปของเราครับ